คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ เวลาเจออะไรก็ตาม เราจะโทษไอ้ตัวแดง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเข้าใจผิด เธอทำให้ฉันเศร้า เธอทำให้ฉันเบื่อ ลูกค้าทำให้ฉันเบื่อ คนแรกเนี่ยชื่อน้องเศร้านะ คือเป็นคนที่เจอทีไรแล้วเราเศร้า เราเบื่อ เราเหงานะ ไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นคนแรกมันไปกระตุ้นจุดจิตใต้สำนึกเราเป็นความเศร้า เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยมันไปทำให้เราเกิดอารมณ์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าอารมณ์เศร้า มันไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกเรา ที่ผมเคยบอกไงว่าเราใช้ชีวิตในแต่ละวันมันมีพลังงานขึ้นพลังงานตก ตัวที่เป็นพลังงานเราก็เหมือนไม่มีแรงใช่ไหมพอมีพลังงานขึ้นเราก็มีแรงในการทำนู่นทำนี้ และไอ้ตัวแรกตัวเศร้าเนี่ยมันไปกระตุ้นความเศร้าของเราเช่นเราไปดูหนัง เราเคยอกหักไปดูหนังคนรักทิ้งกัน เราก็เกิดอารมณ์เศร้า เราถูกปฏิเสธความรัก เราก็เกิดอารมณ์เศร้า เราไม่ถูกเลื่อนตำแหน่ง เราก็เกิดอารมณ์เศร้า นี่คือตัวแรกวายร้าย ไอ้ตัวเศร้าเนี่ยเวลามันถูกกระตุ้นเนี่ยส่งผลอันแรกเลยนะคือทำให้เราไม่มีพลัง ผลโดยตรงของความเศร้าคือ energy ตกถึงขีดสุดเลย ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีพลังปฏิคนนี้มาสื่อสารกับเรา เราสื่อสารเขา เขาจะไปกระตุ้นความเศร้าทำให้ energy เราตกต่ำเลี่ยดิน แล้วเวลา energy เราตกเรามักจะไปขอให้เขาทำอะไรบางอย่างให้เรา เช่นขอให้เขาพูดดีกับเรา ขอให้เขาเอาใจเรา ขอให้เขากอดเรา ขอให้เขาทำนู่นทำนี้ เพราะเราไม่มีแรง เราก็เลยต้องการจากเขา เราก็เลยเศร้า ก็คือคล้ายๆกับว่าตัวนี้มักจะเกิดมาจากคู่รักที่เป็นเพศตรงข้ามนะเธอกอดฉันหน่อย เธอทำนู่นให้ฉันหน่อย เธอทำนี่ให้ฉันหน่อยอะไร เหมือนเราเรียกร้องจากเขา แล้วก็พอเขาไม่ดีด้วยหรืออะไร หรือเราเกิดจาก ส่วนใหญ่จะชอบเกิดจากเพศตรงข้ามนะ เป็นลูกค้า เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง เป็นอะไรก็ว่าไป เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นอะไร เราเกิดความคาดหวัง แล้วก็เขาไม่ตอบสนองความคาดหวังเรา แล้วทำให้เราเศร้า พอเศร้าพลังงานตก พอพลังงานตกไม่มีเรี่ยวแรงจะทำ สิ่งที่คนส่วนใหญ่จะทำก็คือต้องการให้อีกฝ่ายมาเติมพลังงานให้เรา มาทำนู่นทำนี่ให้ หรือบางทีเราก็ใช้วิธีการไปกินนู่นกินนี่บำบัดตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นความเศร้าเวลามันถูกกระตุ้นมา มันจะทำให้เราไม่อยากทำงานนะ ไม่มีเรี่ยวแรงนะ ไปไหนมาไหนก็แบบขี้เกียจนอนอยู่บ้านนะ คนที่ซึมเศร้าอ่ะก็คือคนที่เจอความเศร้าติดกันนะ คนที่ซึมเศร้าก็คืออยู่กับคนในครอบครัว คนในครอบครัวไม่ตามใจนะ คนใครครอบครัวไม่ให้เขาทำในสิ่งที่อยากทำอะไรแบบนี้ ตอนนี้นะ ความรู้สึกมันจะขึ้น หนักนะ บริเวณหัวใจนะ เป็นตัวที่ใน การโค้ชนะ จะเจอบ่อยที่สุด เวลาเจอปัญหาความสัมพันธ์ เวลาผม coaching ใครก็ตามนะครับ โดยเฉพาะปัญหามือที่3 หรือปัญหาปมอะไรต่างๆนะครับ จะมีเกี่ยวกับเพศตรงข้ามอยู่เสมอนะครับ เหมือนกับว่าโดนหลอกทำให้มีความหวัง แล้วก็สุดท้ายโกหกมาไม่ทำตามสัญญาหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ทำให้ผิดหวังนะ แล้วก็นำไปสู่เป็นความเศร้า ซึ่งถ้าเรา ไม่จัดการมันนะครับนานวันเข้าคนที่อยู่กับเรานะที่ทำให้เราเศร้าและส่วนใหญ่เราจะโทษเขาว่าเขาทำให้เราแต่จริงๆแล้วเขามากระตุ้นสิ่งที่เกิดในจิตใต้สำนึกของเรานี่คือตัวเราไอ้ตัวแดงๆเนี่ยมาเศร้านะเพราะนั้นเวลาเราเศร้าเราจะเรียกร้องจากคนที่ทำให้เราเศร้ามากขึ้นเรียกร้องมากขึ้นเขาก็ไม่ทำเพราะว่าการเรียกร้องเราไปทำให้เขาอึดอัดใจเขาก็ไม่ทำพอเขาไม่ทำเขาก็จะใช้ความรุนแรงกับเราและเราก็จะยิ่งเศร้ายิ่งเศร้ายิ่งเศร้านานวันเข้าคนที่เศร้าเนี่ยมักจะงานการไม่ทำไม่สามารถหาเงินได้นะเป็นซึมเศร้านะเป็น loser นะถ้าผู้ชายหรืออะไรก็เป็น loser นะครับขี้งอนน้อยใจนะ ใครเป็นอย่างนี้บ้างบางคนก็ติดยานะบางคนก็อะไรนะเกิดจากการที่เขาแบบเหมือนกับไม่ได้รับการยอมรับทุกอาการสามารถแก้ได้นะใช้การ coaching ปลดล็อกและโดยส่วนใหญ่นะพวกอารมณ์พวกนี้มักจะมาจากปมในวัยเด็กไอ้ตัวสีแดงที่กระตุ้นกับคนในปัจจุบันอ่ะสมมติว่าเราเป็นผู้ชายและคนนี้คือผู้หญิงนะเป็นภรรยาเราหรืออะไรก็ตามจริงๆก็มาจากแม่ของเรานี่แหละที่ไปกระตุ้นแล้วก็พอกระตุ้นมาอารมณ์เศร้าก็นอยนะเรามักจะพูดคำว่าเหนื่อยเซ็งเบื่อนอยไม่มีพลังนะอยากนอนไม่อยากทำอะไรนะพวกคำพวกนี้บ่งบอกว่าเรากำลังเจอตัวนี้อยู่นะครับและคนที่กระตุ้นให้เกิดตัวนี้ก็คือส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นเพศตรงข้ามนะครับหรือถ้าไม่ใช่เพศตรงข้ามก็คือคนที่มีอำนาจกับเรานะครับแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเพศตรงข้ามที่มากระตุ้นตรงนี้บ่อยนะครับเพราะว่าเราจะมักจะมีความคาดหวังจากเพศตรงข้ามเสมอเด็กผู้หญิงคาดหวังพ่อเด็กผู้ชายคาดหวังในตัวแม่อะไรแบบนี้คาดหวังจะให้ทำนู่นทำนี่ให้อะไรแบบนี้มันเป็นการเรียกร้องทางธรรมชาตินะครับใครกำลังมีอารมณ์นี้อยู่นะโดยเฉพาะลักษณะของคนที่มีความเศร้าอยู่ก็คือเกลียดนะไม่อยากทำอะไรนอยนะซึมซึมเสื่องเสื่องไม่มีพลังนานวันเข้าเราจะมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะปัญหาอันแรกคือปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะมีแน่ๆเพราะว่าเราจะไปเรียกร้องเขาและเขาก็จะหนีจากเรานะเหมือนกับเป็นขอทานไปขอกันแล้วถ้าเกิดมีอารมณ์เศร้าอยู่กัน2คนก็คือขอทานขอเงินกันแล้วก็ไม่มีใครให้นานวันไปก็จะมีปัญหาการเงินนะครับก็แก้ได้นะครับเพียงแต่ว่าจุดในการแก้เริ่มต้นนะถ้าใครมีปัญหาพวกนี้นะ อยากให้ศึกษาคอร์สนะ self coaching นะผมสอนอยู่นะครับลองเข้าไปเรียนดูหรือไม่ก็อยากให้ผมปลดล็อกให้ก็ลง coaching ก็ผมก็ปลดล็อกให้มันไม่ได้ยากอะไรนะครับก็เร็วหน่อยแต่ถ้าเรียน self coaching ก็อาจจะต้องศึกษาสักพักจนเข้าใจแล้วก็เอาไปปลดล็อกตัวเองคือทุกคนสามารถโค้ชตัวเองได้ปมทุกปมบนโลกใบนี้สามารถปลดล็อกได้นะครับให้เข้าใจนะทุกปมบนโลกใบนี้ปลดล็อกได้เพียงแต่ว่าขอให้เราเข้าใจกลไกการปลดล็อกทุกคน สามารถปลดล็อกตัวเองได้ อารมณ์ทุกอารมณ์สามารถปลดได้ ปมทุกปมสามารถปลดได้ ส่วนจะเร็วจะช้าหรืออะไรก็ขึ้นอยู่กับความสามารถ ขึ้นอยู่กับทักษะ ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาที่มันไปกระตุ้นนะ ถ้ามันกระตุ้น ถ้าเรารู้สำคัญคือเราต้องรู้ว่ามันคืออะไร ถ้ารู้จะแก้ง่าย แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวและกล่าวโทษ จุดที่ทำให้เรารู้ตัวคือเราต้องไม่กล่าวโทษใครคนอื่นว่าทำให้เราเจ็บปวดนะ คนส่วนใหญ่ชอบกล่าวโทษนะ จำไว้ ถ้ากล่าวโทษเราจะหมดโอกาสแก้ไข เพราะอารมณ์นะ สิ่งที่เราเจอไอ้ความเศร้าเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์เชิงลบที่ฝังไว้ในจิตใต้สำนึกเป็นประสบการณ์ในอดีตที่เราอาจจะเคยแบบผิดหวังอะไรมา แล้วก็จิตใต้สำนึกบันทึกเป็นชุดความเศร้า เพราะฉะนั้นใครที่ทำเรื่องเดียวกันแบบนี้ก็จะเศร้าเศร้าเศร้านะ